เป็นยังไงบ้าง
สวัสดีครับโปรศรัณยู อวิหิงสานนท์ครับ อายุ 37 ปีครับ ก็สำหรับเกมวันนี้คือ สืบเนื่องมาจากอาทิตย์ที่แล้วครับที่เล่นสนามภูเขาก็มีการเตรียมตัวเป็นอย่างดี ในการว่าจะเล่นช็อตยังไง เล่นลูกสั้นยังไงพลาดทางไหนให้มันเล่นได้ครับ ก็เลย พอมาเล่นสัปดาห์นี้คือสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย drive ไม่ค่อยดีครับ แล้วมันแฟร์เวย์มันค่อนข้างแคบมันก็เลยทำให้เสียแต้มได้ง่าย แต่พอสัปดาห์นี้ จุดผิดพลาดมันยังเล่นต่อได้ครับ มันก็เลย in play ไปตลอดก็ค่อยๆเล่นครับ วันนี้ที่ตีดีเพราะว่า สมาธิค่อนข้างดีครับ คือคุยกับโค้ชตั้งแต่ก่อนตีมาหลายแมตช์แล้วว่าโค้ชก็บอกว่าเออเนี่ยตีเท่าที่เคยซ้อมมาก็สู้คนอื่นได้แล้ววันนี้ก็ค่อนข้างจะทำได้อย่างนั้น จริงๆก็ สกอร์มันโอเคแต่ว่าจะไม่ได้ตีดีมากครับ แต่ว่าอย่างที่บอกพอมันผิดพลาดในจุดที่มันถูกต้องอ่ะแล้วก็เล่นลูกที่เราซ้อมมา มันก็เลย ไม่เสียหาย แล้วก็ลูกเกมบุกที่มันอยู่ในระยะที่มันต้องทำได้มันก็ทำได้ครับวันนี้ ลูกพัตต์เนี่ยคือเห็นลายกับเห็น speed ค่อนข้างสัมพันธ์กัน มันก็เลยพัตต์แล้วก็ออกมาได้ภาพอย่างที่อยากได้ครับ ส่วนหลุมที่เสียวันนี้เสียไปโบกี้หนึ่งครับ ก็เกิดจากเสียสมาธินิดหน่อยเพราะมีลมกรรโชกครับทำให้ drive พลาดไปง่ายๆ ตกน้ำพอหลังจากตกน้ำก็เลยกลับได้สติกลับมาว่าคิดเท่าที่ควรจะคิด set up ให้ได้ตีหมุนให้มันจบวง แล้วก็เล่นไปตามจุดที่เราต้องตีไปก็ save โบกี้ได้ครับ ที่เหลือก็ค่อนข้างโอเคครับ หลุมที่เบอร์ดี้ก็คือ ตีไปใกล้ประมาณ10 ฟุตอะไรเงี้ยก็ทำได้ครับ ส่วนลูก on ไกลๆก็พัตต์ก็ค่อนข้างโอเคไม่มีปัญหาอะไรครับ
พูดถึงเป้าหมายสัปดาห์นี้นิดหนึ่ง
สัปดาห์นี้ก็ จริงๆเป้าหมายในใจเลยอ่ะ ผมไม่ค่อยคิดถึงผลครับเพียงแต่ว่าถ้าผมเล่นอยากจะเล่นให้มันได้เต็มศักยภาพก่อนหน้านี้เวลาเล่นดีวันนึงเสียวันนึงเหมือนบางทีกังวลไปเองครับ ถ้ามันเล่นได้เต็มที่ทุกช็อตกล้าตีไปเลยทุกช็อตผมว่า ก็น่าจะสู้กับพี่ๆน้องๆได้สนุกครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเป้าหมายก็ประมาณนี้ครับ เล่นให้เต็มศักยภาพให้มันได้ทุกช็อตขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ